สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่ของช่องฟรีไปเช่นเคย ในวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกแนวทางในการปั้น ID เก่า ให้โหดเทียบเท่ากับ ID ใหม่เลยนะครับ โดยผมจะแบ่งเป็น 2 part โดยมีของ ID แล้วก็มีของผู้เล่นนะครับ ซึ่งของ ID จะมีดังนี้นะครับ 1. Ranger ในคลังสามารถใช้งานได้อยู่ไหมนะครับ โดย Ranger ในคลังนะครับจะต้องเป็น Ranger ที่ไม่เก่าเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าเก่าในระดับที่ไม่มีธาตุเลย อันนี้คือใช้งานไม่ได้นะครับ จะต้องเป็น Ranger ที่มีธาตุแล้วก็มี skill damage ครับอันนี้คือสามารถเล่นได้แล้วนะ ถึงแม้ว่ามันจะเก่าแค่ไหนนะครับ แต่ถ้ามีธาตุ skill ในการโจมตี แต่ถ้ายิ่งมี buff นี้คือยิ่งดีเลยนะครับ ก็สามารถเล่นได้หมด บางคนอาจจะปั้นยังไม่ max นะครับ หรือบางคนปั้น max แล้ว อันนี้ก็ไม่ค่อยสำคัญครับ เพราะว่าถ้ามี Ranger collabo ก็สามารถเล่นได้นะครับ แต่ถ้าไม่มี collabo เลย อันนี้จะยากนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มี collabo เลยเนี่ยก็มันต้องใช้ Ranger ปกติ ซึ่ง Ranger ปกติยุคเก่าไม่สามารถใช้งานได้ในโหมดอื่นๆนะครับยกเว้นมันจะมีแค่บางตัวนะครับที่สามารถใช้งานในโหมดปกติได้ ก็อย่างเช่นโคนี่แชมเปญโคนี่สายไหม เอ็กเวิร์ดเรือดำน้ำลึกลับ ตัวพวกนี้ครับที่ผมพูดไปเป็นตัวที่เก่ามากของตัวเกมนะครับ แต่ก็สามารถเล่นได้ใน patch ปัจจุบันนะครับ ซึ่งคลิป Ranger ปกติตัวไหนสามารถใช้งานได้บ้าง เดี๋ยวผมจะทำแยกกันอีกทีเนาะนะครับ มาส่วนในหัวข้อที่ 2 ก็คือเลเวลของ ID ครับ ซึ่งถามว่ามันสำคัญยังไง ถ้าเลเวล ID ของคุณครับ มันยังไม่สูงมาก อย่างผมเนี่ยสูงละนะครับระดับ L นะครับ แต่ถ้าเลเวลของ ID คุณเนี่ยเป็นระดับแบบป้ายเหลือง ป้ายแดง ป้ายม่วง หรือป้ายน้ำเงินนะครับ ต้นๆเนี่ยก็สามารถเล่นได้นะครับ แต่ถ้าเป็นปลายๆเนี่ยอันนี้จะลำบากนิดหน่อย เล่นได้แต่ก็จะลำบากนิดหน่อยนะครับ ในส่วนของหัวข้อถัดไปก็คือทรัพยากรของ ID นี้นะครับ อย่างทรัพยากรของ ID ผมณปัจจุบันนี้นะครับ ก็ค่อนข้างมีเยอะพอสมควรนะครับก็แร่ก็เยอะ วัตถุดิบก็เยอะนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเนี่ย อันนี้ก็ไม่ค่อยเป็นไรนะครับ ก็เพราะว่าถ้า Ranger สามารถใช้งานได้นะครับ ก็สามารถเล่นได้แล้ว แต่ถ้ามีทรัพยากรเพียงพอเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้สามารถเล่นได้สบายๆเลยนะโดยไม่ต้องกังวลเรื่อง PVP นะครับ อันนี้ในส่วนของข้อถัดไปเลยนะครับ ก็คือการ PVP นั่นเอง PVP นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าจะจบลีกเนี่ยผมแนะนำว่าอยู่สักทองหนึ่งจะดีมาก แต่ว่าถ้าไม่เป็นไรก็เล่นเท่าที่ทำได้นะครับสำหรับการ การปั้น ID เนาะก็เล่นเท่าที่ทำได้ครับ แต่ถ้าอยู่ทองหนึ่งจะดีมากเพราะได้ตั้ง 100 รูบี้เลยนะครับ สามารถตั้งตัวได้เลย ก็ตั้งตัวได้ก็มี Ranger ใหม่ มีเกียร์ใหม่อย่างนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับ สรุปเลยก็คือนะครับ ID ของคุณเนี่ยจะสามารถเล่นได้ก็ต่อเมื่อมี Ranger Collabo ที่มี skill damage แล้วก็มีธาตุติดตัวนะครับ ก็สามารถเล่นได้ มันจะดีกว่านี้ถ้าเลเวลของคุณยังต่ำกว่า U50 แล้วก็วัตถุดิบในคลังพร้อมที่จะปั้นตัวสักตัวหนึ่งนะครับ และสามารถเล่น PVP จนจบทองหนึ่งได้ ID เก่าของคุณก็จะสามารถเล่นได้สบาย แต่ถ้าขัดอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะลำบากทีละขั้นเลยนะครับ แต่ถ้า Ranger ไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเล่นยากมากนะครับ ผมแนะนำว่าให้ไปซื้อ ID ใหม่เลยดีกว่านะครับก็หรือไม่ก็เติมแพ็กเกจแต่ไม่ค่อยคุ้มครับผมว่าซื้อ ID ใหม่มาเล่นน่าจะคุ้มกว่านะครับ ถ้า Ranger ไม่พร้อมเนาะโอเค ในส่วนข้อที่2นะครับก็คือผู้เล่นนั่นเองนะครับ ถามว่าทำไมมันเกี่ยวด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าผู้เล่นไม่พร้อม ID ก็จะล่มจมง่ายอย่างง่ายดายเลยนะครับ ในส่วนของข้อที่1ก็คือความอดทนครับ อันนี้สำคัญมากครับกับเกมแนวฟาร์มเนาะการฟาร์มของเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับ แต่เกมมันก็เอื้ออำนวยให้มีระบบ auto ให้เนาะก็สามารถจริงก็ปล่อยให้มันฟาร์มแล้วดู YouTube ได้นะครับ ก็ต้องมีความอดทนพอสมควรนะครับ โดยถึงการอดทนในการดองไอเทมต่างๆนะครับ เพื่อที่จะสามารถเอาของที่ดีขึ้นได้ในอนาคตนะครับ โอเค ในส่วนของข้อที่2นะครับ ก็คือต้องมีการวางแผน ผมจะขอยกตัวอย่างในกรณีของช่องนายศิลปะนะครับ เขาเป็นคนที่วางแผนดีมากนะครับ เพราะว่าเขาสามารถสังเกตได้ว่า ID ของเขาเนี่ยขาดอะไร เขาจะมองหาสิ่งนั้นแล้วก็เริ่มทำการดองของละนะครับอันนี้คือแนวทางที่ดีผมแนะนำให้ไปดูนะ ก็ถ้าไม่มีการวางแผนนะครับ ID ของคุณก็อาจจะไปได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับซึ่งต่อไปเนี่ยก็คือถ้าสมมติว่าทั้ง2อย่างก็คือทั้ง ID แล้วก็ทั้งผู้เล่นพร้อมแล้วนะครับผ่านคุณสมบัติแล้วนะ ผมก็แนะนำนะครับว่าให้เล่นทุกกิจกรรมในเกม แล้วก็หากิลด์ที่มีคนเล่นเยอะๆนะครับ อย่างอันนี้คือกิลของผมปัจจุบันเนาะก็จะเป็นกิล Vice FT เป็นสังกัดของช่องNero XGCN นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็สมาชิกก็ค่อนข้าง active กันดีนะครับ ผมแนะนำให้หากิลนี้อยู่นะ เพราะว่าจะได้ทั้งของรางวัล ที่เยอะมากๆ แล้วก็อาจจะขอคำปรึกษาจากลูกกิลได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะในการไกด์ ID เก่าให้กลับมาเล่นได้นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าผมนั้นก็ไม่ค่อยไกด์ได้ดีเท่าไหร่ แต่ว่าผมก็มีประสบการณ์ในการเล่น LINE Rangers 9 ปีนิดๆนะครับ ผมก็พอที่จะไกด์ได้อยู่ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมว่าจะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจขั้นสุดในการทำคลิปต่อไปของครับผม ในส่วนวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ